ส่วนเรื่องราวข่าวคราวของเราเห็นบ้านการเมืองหน่อยนะครับนี่ก็กฎหมายผ่านสภาเรียบร้อยแล้วนะครับนะกฎหมายเขาเรียกว่าอะไรกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับนะลูกจ้างที่เป็นผู้หญิงท้องอะเนาะ สามารถที่จะลาคลอดได้หนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วนะครับ สี่เดือนน่ะ ลาคลอดได้สี่เดือนแล้วก็สามีสามารถที่จะลามาช่วยเมียเลี้ยงลูกได้อีกสิบห้าวัน ทั้งหมดทั้งสิ้นนายจ้างต้องจ่ายเงินนะอืมนายจ้างร้องอ๋อยเลยแหละเขาเนี่ย เศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้วด้วยเนาะ ที่รัฐสภาครับในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร นะครับนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนี่เป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งก็ทำหน้าที่ประธานในการประชุมนะครับวาระในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน นะวาระที่สองนะครับ ก็หลังจากเสร็จสิ้นครบทุกมาตราแล้วที่ประชุมลงมติในวาระสามเห็นด้วยสี่ร้อยสิบหกเสียง ไม่เห็นไม่มีนะครับงดออกเสียงหนึ่งเสียงไม่ลงคะแนนสามเสียง ก็จึงถือว่าที่ประชุมเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานจากนี้ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปโดยก็จะส่งเข้าวุฒิสภาพิจารณาต่อไปนะโดยกำหนดวันลาคลอดจากเดิมเนี่ยนะเก้าสิบแปดวันขยายได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวันเลยนะครับเพื่อส่งเสริมการมีบุตรเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับลูกจ้างและก็เสริมสร้างความผูกพันของครอบครัว นอกจากนี้ยังเพิ่มสิทธิ์ให้กับลูกจ้างหญิงที่ลาคลอดลาอย่างต่อเนื่องเพื่อเลี้ยงดูบุตรในกรณีที่บุตรมีภาวะความเจ็บป่วยมีความผิดปกติหรือภาวะความพิการรวมทั้งให้ลูกจ้างสามารถลาเพื่อช่วยเหลือคู่สมรสผู้คลอดบุตรเลี้ยงบุตรได้ รวมถึงเพิ่มจำนวนวันจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างหญิงที่ตั้งครรภ์เพื่อลาคลอดบุตรโดยให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างหญิงต่อเนื่องโดยให้จ่ายค่าจ้างเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลาร้อยละห้าสิบของค่าจ้างวันลาและให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างที่ใช้สิทธิ์ลาเพื่อช่วยคู่สมรสนะครับเลี้ยงบุตรนะเท่ากับค่าจ้างวันทำงานตลอดระยะวันลาแต่ไม่เกินสิบห้าวัน นะคือถ้าเกินจากนี้นะครับเขาก็ไม่จ่ายนะครับแต่ถ้าไม่ถ้าไม่เกินสิบห้าวันนี้นายจ้างก็ยังต้องจ่ายให้กับผัวนะที่ช่วยเมียนะลางานช่วยเมียเลี้ยงลูก นะแล้วก็ในส่วนของเมียนะครับนะเดิมนี่ก็ลาคลอดบุตรได้เก้าสิบแปดวันใช่ไหมคราวนี้ก็ก็เพิ่มมาให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะนายจ้างต้องจ่ายตังค์ ส่วนเรื่องราวของ ข่าวเช้าในวงการสงฆ์ก็ยังสึกกันอยู่รายวันนะครับ นะยังสึกกันอยู่รายวันเรียกว่าสึกกัน ทั้งทั้งที่เพิ่งจะปวารณาตัวเข้าพรรษาไปได้มานี่นะครับ <laughs> ไม่ทันไร นะแหกพรรษาซะแล้วจะว่าสึกกลางพรรษาก็ไม่ใช่เนาะนะครับยังไม่กลางนะ นะอ่ะวาสนามันได้แค่นี้แหละนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจาก กรรมนะที่ก่อที่สร้างนะครับ ทางด้านสีกากอฟเนี่ยตำรวจจับไป วานนี้ก็ ตอนแรกก็ปฏิเสธนะตอนนี้ก็สารภาพนะบางสิ่งบางอย่าง นะครับ นะไปดูกันหน่อยซิไม่ว่าจะเป็นเรื่องรสนิยมชอบพระอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> มีปมมีอะไรหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะครับนี่เขาบอกว่า มีเงินหาเงินช้อปปิ้งเนี่ยนะวันเดียวเนี่ยช้อปปิ้งไปสามล้านนะท่านผู้ฟัง อืม ไปดูกันหน่อยนี่เรื่องราวข่าวนี้ตามกันต่อนะครับนะพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้การปปป กล่าวถึงความคืบหน้าคดีนางสาววิลาวัลย์เอมสวัสดิ์หรือว่าสีกากอบ อายุสามสิบห้าปีก็บอกว่าจากการสอบปากคำตะวันที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นอย่างมากพร้อม ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีซึ่งก็ในวันพรุ่งนี้ทางตำรวจปปปเนี่ยจะนำตัวส่งฝากขังอย่างศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเพื่อฝากขังเป็นผลัดแรก นักข่าวรายงานจากการสอบปากคำสีกากอบ ของพนักงานสอบสวนปปป เบื้องต้นเนี่ยเจ้าตัว ยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาแล้วนะครับแล้วก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยคบหาหรือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระผู้ใหญ่หลายรูปตามที่ปรากฏเป็นข่าวจริง ส่วนสาเหตุที่มักจะเลือกคบหากับพระชั้นผู้ใหญ่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีปมในอดีต จากการถูกพ่อทิ้งไปตั้งแต่ยังเด็ก ทำให้โตมาในครอบครัวที่ขาดความอบอุ่น สีกากอบยอมรับว่าพระชั้นผู้ใหญ่รูปแรกที่คบหาหรือว่าที่เรียกว่ารักแรกเนี่ยก็คืออดีตพระเทพวชิรสิทธิเมธีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร แล้วก็เจ้าวาดวัดท่าหลวงนั่นแหละ เริ่มคบหากันมานี่ก็เมื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะนะครับนะจนถึง ปี ห้าแปด และการคบหากับอดีตพระรูปนี้ก็เป็นคนที่ทำให้ตนเองช้ำใจหรือเจ็บปวดมากที่สุด ในบรรดาพระทั้งหมดที่เคยคบหาว่างั้นนะ อกหักว่างั้นนะ เนื่องจากนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของการสืบสวนขยายผลตรวจสอบเส้นทางการเงินของสีกากอบเบื้องต้นพบว่ามีบัญชีธนาคารส่วนตัวสองบัญชีในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีพระชั้นผู้ใหญ่รวมถึงคนทั่วไปโอนเงินเข้ามาให้เป็นจำนวนมากรวมเป็นเงินกว่าสามร้อยแปดสิบห้าล้านบาท และจากการที่มีพระผู้ใหญ่ต่างๆคอยเลี้ยงดูให้เงินใช้จ่ายไม่ขาดมือก็ทำให้นางสาววิลาวัลย์ติดนิสัยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหนัก ถึงขั้นเคยเดินช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าของใช้แบรนด์เนมต่างๆในห้างสรรพสินค้าวันเดียวกว่าสามล้านบาทรวมถึงเล่นพนันออนไลน์ครั้งละ ห้าแสน โดยไม่ได้คำนึงถึงผลที่จะตามมาในภายหลังจนปัจจุบันเหลือเงินติดบัญชีอยู่ แปดพัน บาทเท่านั้น รายงานข่าวแจ้งอีกด้วยนะว่าจากกรณีที่เมื่อช่วงเย็นวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาพระมหาบุญเลิศช่วยธานีพระลูกวัดวัดใหม่ยายแป้น ซึ่งเป็นหนึ่งในพระที่ต้องสึกนะหลังจากมีชื่อเข้าไปพัวพันกับสีกากอฟเนี่ยเดินทางเข้ามาพบกับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อเข้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของสีกากอฟเบื้องต้นนี่ทราบว่า อดีตพระมหาบุญเลิศได้มีการนัดหมายที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบอีกครั้ง ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้เพื่อเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับสีกากอฟโดยอ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นหนึ่งในเหยื่อที่ถูกสีกากอฟกระทำครับโดยอดีตพระมหาบุญเลิศบอกว่ารู้จักกับสีกากอฟผ่าน ผ่านทางอดีตพระประหลัดสุรพลนะ อดีตเจ้าวาดวัดพรหมเกศรจังหวัดพิษณุโลกนะครับหลงทางยังกลับบ้านได้เนี่ยนะ นะครับนะซึ่งก็ พระประหลัดสุรพลเนี่ยก็สนิทสนมกับสีกากอฟก่อนที่ต่อมาสีกากอฟจะพยายามเข้ามาตีสนิทตนโดยทำทีขอความช่วยเหลืออยากให้ตนมาหาที่บ้านพักเพื่อให้ช่วยดูพระนางพญาให้ซึ่ง สองถึงสาม ครั้งแรกที่ไปยังไม่มีเรื่องราวเกิดเลยแต่อย่างใดเนื่องจากตนเองก็พยายามระวังตัวและประกอบกับมีเด็กอยู่ในบ้านด้วยกระทั่งครั้งที่สี่สีกากอฟติดต่อมาอีกครั้ง ให้มาหาที่บ้านพัก โดยอ้างว่าลูกป่วยตัวร้อนอยากให้ช่วยดูไอ้โดยความสงสารเด็กก็เลยตัดสินใจไปโดยก็มีการนอนค้างที่บ้านของสีกากอฟแต่ว่าแยกห้องนอนนะกระทั่งกลางดึก ขณะที่ตนกำลังนอนหลับอยู่สีกากอฟก็บุกเข้ามาในห้องแล้วก็โผล่เข้ามากอดจูบลูบคลำตนจนเคลิ้มแล้วก็เผลอใจปล่อยตัวมีอะไรอะไรด้วยกันไป นะอารมณ์มันพาไปว่างั้นนะอย่างไรก็ตามหลังเหตุการณ์วันนั้นตนเองก็รู้สึกผิดนะที่ไม่หักห้ามใจก็เลยตัดสินใจไม่รับเป็นพระอุปัชฌาย์ทำหน้าที่บรรพชาอุปสมบทให้กับพระใหม่อีกเลย นอกจากนี้สีกากอฟก็ยังเคยยืมเงินส่วนตัวของตนอีก หนึ่งแสนบาทอ้างว่าป่วยไม่มีเงินหาหมอตนเองก็ให้ยืมไปแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับคืนอย่างไรก็ตามจากเรื่องที่เกิดขึ้นมองว่าตนเองถือเป็นเหยื่อจากการกระทำดังกล่าว ยังไงแจ้งข้อหาข่มขืนไง <laughs> ข่มขืนพระเงี้ยนะ เออ ทางด้านเจ้าตัวนี่ก็ยอมรับว่าคบซ้อน แล้วก็มีการแซบกันในรถนะใส่กันในรถด้วย กับอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกที่เพิ่งจะ สึกไปหมาดๆเนี่ย โดยเนี่ยอ้างว่าพระเนี่ยอ้อนก่อน เรื่องนี้รายการโหนกระแสโดยหนุ่มกรรชัยเปิดคลิปสัมภาษณ์สีกากอฟเอาไว้ก่อนที่จะโดนตำรวจจับนะครับ สีกากอฟเปิดใจถึงบันทึกรักระหว่างอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกว่า สำหรับอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกได้มาคุยกันหลังจากเลิกกับอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรแล้วโดยอยู่ในช่วงที่ตนคบกับสามีชื่อดร.สุริยา ทั้งดร.สุริยาและก็เจ้าคณะทั้งสองจังหวัดเนี่ยเขารู้จักกันนะเพราะว่าเรียนปริญญามาด้วยกันโดยขณะอยู่ที่จังหวัดพิจิตรก็ได้คุยไลน์กับอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกก่อนท่านนัดให้ไปหาที่วัดบริเวณหน้ากุฏิแล้วก็ท่านก็ขึ้นมานั่งคุยด้วยบนรถก่อนที่ตนเองจะขับรถออกมา ระหว่างคุยกันเสร็จขับรถออกมาเนี่ยเจ้าคณะก็โทรมาหาแล้วก็บอกว่าไม่กลับได้ไหมอ่ะ ก็เลยขับรถวนกลับไปหานะท่านก็บอกว่า ขับรถเล่นกันไหมว่างั้นนะก็ไปครับก็ขับมาที่วิทยาลัยสงฆ์ที่จังหวัดพิษณุโลกจอดรถที่ตรงนั้นนะแล้วก็ใส่กันในรถนั่นแหละ นะไม่ได้บอกด้วยนะเบาะหน้าหรือเบาะ